Just get ready for work, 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 work. See me, I be work, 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 work. See me do me work, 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 work. See me, I be work. See me, I be work. Work, work, work. See me, I be work. See me, I be, me, I be work, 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 work.
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใส
เอาไม่มีใครแต่งหน้าเลยตรงเนี้ย
ไม่ได้หรอเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มันไม่มีใครแต่งหน้าเลย
อีดอกนั้นก็ต้องถ่าย9โมงแล้วมั้งของปี 2590น่ะ
อีก12 ปี แบบใหม่ติด
อยากให้คนมาเมนว่าไงเลยว่าไม่ได้ยินเสียงพี่เอ็มเลย
มันไม่ได้สวยขึ้นโอ้ยตาย
เดี๋ยวเขาแต่งออกมาแล้วไม่สวยนะจะสวยไหมอะรอลุ้นเลยอีนิวออกมาสวยไหมอะ
นิวไหนมึงบอกมึงจะเอาแค่มีสีบนหน้าเฉยๆไง
แล้วทำไมยังไม่สวย
มึงว่าอีนิวมันจะทำอะไรบ้างถ้ามันบอกว่า
โอ้โห
ยากกว่าสร้างบ้านอีก
อันนี้ออนตลอดใช่ป่ะ
อันนี้เศร้าตัวเขาถอดดิ
99แล้วก็ใส่สบู่ด้วย
ลูกชิ้นนายปิงไม้ละ15 บาท7ไม้100 บาท
เซรั่มในปิงลูกชิ้นสับปะรด
ลูกชิ้นนายสับปะรด
ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะเศร้าตั๋วเฮาถออันนี้ออนเมื่อไหร่ไม่รู้
เยี่ยมทำหมอลำไปเลย
เพลงนี้มึงยังไม่เล่นให้กูเลย
ก็นี่กูบอกให้สอนเร็ว
ๆอาเต้ไม่ต้องสอนเลย ไม่เปิด
เต้าตัวเฮ้าเถาะบอก
เต้นก็ยังไม่เหมือนผู้หญิงมึงเคยเป็นกะเทยไหมได้อีปิง
ถ้ามึงยี่เกิน
มึงเป็นกะเทย
เพลงช้าแต่เต้นเป็นยี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่ทำไม
เศร้าตัวเฮาทองที่บอกว่ายังฮักเศร้าตัวเฮา
เศร้าตัวเฮาถอแปลว่าอะไร
อย่าหลอกฉันเลย
ไล่ทีละประโยคเลยระหว่างรอยนิวบอกต้องบอกก็ออกทางตา
ไม่ต้องบอกออกทางตาคือแสดงทางตา
ว่าเจ้าทำท่าฮักกัน
ว่าคุณกำลังหลอกฉันว่ารักกัน
ทำท่ากอดทำท่าว่าหวาน
ว่าหวานคือชักว่าหวานหวานหรอ
บอกว่าฮักกันทั้งที่มีคนใหม่
บอกว่ารักกันทั้งที่เธอไปมีคนใหม่
เฮาฮูทุกอย่างแต่บอกว่าอีหยังได้แต่เก็บมันไว้
รู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่พูดอะไรเก็บมันไว้เฉย
ก็หวังว่าโตสิกลับใจแต่มันก็บอกแม่น
หวังว่าเธอจะกลับใจแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เลยเฮ้ยกูก็ฟังออกนะทำเป็นเล่นนะคะ
เห็นเฮาเป็นแฟนโตอยู่บอก
เห็นเราเป็นแฟนเธออยู่ไหม
คือตั๋วกันกระด้อแถโต
โกหกกันเรื่อยๆเลยเนาะ
หรือเห็นเฮาเป็นคนหน้าโง่สิตั๋วจังไหนก็ได้
คิดว่าเราเป็นคนหน้าโง่จะโกหกยังไงก็ได้ไง
โตเบื่อเศร้าฮักกันแล้วละติ
เมื่อเธอไม่ค่อยรักเราแล้วละสิ
เหมือนแบบอยากหยุดรักกันแล้วใช่ไหม
อยากหยุดรักกันแล้ว
หรือว่าโตอยากสิมีคนใหม่
หรือว่าเธออยากจะมีคนใหม่
บอกเฮาดีๆก็ได้อย่าเฮ็ดแบบนี้
ใครจะมาบอกมึงโถอีควายเอ้ย
ว่าหวานแพ้ไม่ต้องมาด่ากู
ไหนกูนั่งตรงไหนเนี่ย
ไปอยู่ตรงนู้นพอดีแล้วนั่งตรงนี้
ไหน
ข้างบนนี้เอาตูดแม่ตรงนี้
อีนิวน่าลอยมาก
กูไม่มีเวลาลงพื้นเลยเอ็มกูปึ๊บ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 
ถือแป้งเบอร์อะไรเอาคุ้มเหรอ
หนึ่งอันนี้คือจะถ่ายรายการหรือไลฟ์ไปด้วย
ไลฟ์
ถ้ามึงไลฟ์ได้กูเอาเครื่องสำอางมาแต่งตรงนี้ได้ปะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สงสารพี่นิวแต่ลอยจริงอีนี่ว่า
เรื่องของหน้ากูเหอะคงไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้าบนสวรรค์นั่นหรอกอยู่บนคอกูนี่แหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้าด้านไหมคะ
และแล้ว EP นี้ก็เกิดขึ้นจริง
ทุกปี
ใช่
ไม่ว่าเราจะไม่มี EP ไหนแต่เรา
แต่มี EP นี้แน่นอน
ถือว่าเป็นคอนเทนต์ดีๆที่ท่านผู้ชมรอ
เขารอตั้งหลาย EP แล้วก็วันนี้เราจะมีกิจกรรมในการรวมสตุ๊ดจ๊อบเพราะแต่ละคนก็คิวทอง
ถูก
มึงไม่ต้องพูดแบบนี้แล้วสคริปต์เหมือนทุกปีเลย
ก็พูดไปงั้น
เอาแบบใหม่เลยชอบ EP ไหนบ้างอ่ะ
เหมือนเดิม
ไม่แต่ปีนี้โปรดิวเซอร์บอกว่าเราถ่ายไปทั้งหมด15 EP นะคะ
โอ้ถือว่าเยอะอยู่
เราตั้งใจจะลงวันที่1กับ16ของทุกปี
ใช่
ของทุกเดือน 1เดือนมี30วันก็จะ2ครั้งทั้งหมดต้องมี24เราเบี้ยวไปแค่9ครั้ง
ทุกเดือน ใช่
ใช่
เอง
บางรายการเนี้ยเขาก็ออกที่อาทิตย์ละครั้งคูณ12เป็นเท่าไหร่4 12เป็นเท่าไหร่
12 8 9 16
51,000เป็น50,000 50,000เป็น200,000 1ท้องสาดัจจรี2สีทนบุญช่วยสะ
มึงเก่งเนาะ
กูเครียดเป็นอาทิตย์เลยกูนั่งท่องเพื่อนเจมิ่งไม่ได้อะ
ถามที่เอกควร
ทำได้ไหม
ได้แค่10
จะนะ
อ่ะไป
คน 1ท้องสาดอกจันรี2สีทนบุญช่วยอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ววันนี้เราจะมีการจัดกิจกรรมนั่นก็คือการจับของขวัญอะไร
มึงเรียกว่ากิจกรรมจริงๆอ่ะ
กิจกรรมจับของขวัญ
เป็นเพื่อนกันมาก็หลายปีอยู่ที่ EP นี้กลัวจะแห้งมีจับของขวัญเริ่มต้นด้วยอักษรอะไรคะ
เป็นการจับของขวัญงบประมาณ100 บาทด้วยอักษรย่ององู
โอ้โห พี่หวีปิดเกาะภูเก็ตเลี้ยงฉลองบนเรือยอชต์
ก็มันมีตังค์
นักแสดง
โตเกียวเลย
ร้อยล้านมีธุรกิจส่วนตัวอันนี้เป็นคริสติน่าแท้ปิดคอนเสิร์ต 2,000 กว่าคน
อะไร
ทำไม
ปีนี้เขามีหนังปลายปีเป็นนักแสดงหัวล้าน
ต้นปี ก็เล่นด้วยกันไง ทุกคนก็ดูมีหน้าที่การงานหมดแต่จับของขวัญราคา
100 บาท คำถามคือตังไปไหน
มึง100ยังหูเลยนะตรงนี้3หลังกล้องมี6คนอีปล่อยซื้อหมูมาโลนึง
<laughs>
โลนึงอ่ะคือย่างเลยน้ำตกนะ
อะ จริงเหรอ
หรอ
แล้วบอกว่าไงบ้างแม่ก็ทำเละๆ
มึงเซฟอะไรอ่ะ
กองเราไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
พริกป่นแค่นี้
มึงเอาจริงๆนะเราต้องยอมรับว่าในระยะเวลาปีหนึ่งที่เราผ่านมาเนี่ยสตุ๊ดจ๊อบจะเกิดได้อะเพราะว่ามีสปอนเซอร์ซึ่งปีนี้สปอนเซอร์เยอะมากเกือบทุก EP
เราก็อยากถ่ายแต่คิวมันงงอ่ะปีเนี้ย
ใช
มันไม่ตรงกันเลยเพราะอีนิวก็ถ่ายหนังอีปิงก็ปลูก
่
ปลูกอะไร
ยังไม่ได้ปลูกด้วย
ยัง
สิ่งหนึ่งที่มึงไม่เคยเชื่อกูเลย
อะไรอีก
วิก
ก็กูก็ตายอยู่อี
<laughs>
ที่
คือวิกแบบครอบไปเลยอ่ะ
แล้วอยากให้เห็นนะมึงถ่ายคอนเทนต์อันนี้ที่แบบว่าแปะไว้ตามเนี้ยแล้วก็
เป็นคนจีนเหรอ
ไม่แน่ปีหน้าอาจจะมีอาชีพขายวิกเป็นยังไง
สปอนเซอร์ปีหน้าต้องรู้ไว้เลยเข้ามาได้จะลดจะอะไรก็คุยก่อนเห็นเลยเดี๋ยวเพิ่งตกใจ
ไม่แม่เขาชอบคิดว่าแม่สามคนรวมกันแล้วแพงมาก
ตกใจได้
มึงถูกกับอีนิวคนเดียวอีก
อยู่ด้วยกัน3 คนน่ะถูกมากใครที่คิดว่าช่องสตุ๊ดจ๊อบแพงอะคิดผิดจริงๆช่องสตุ๊ดจ๊อบเป็นช่องที่ถูกมากแล้วแล้วเป็นราคาเนี้ยมานานมากแล้ว
เฮ้ยถูกจริงนะไม่ได้ขึ้นมาเลย
ใช่จนค่าตัวทุกคนเพิ่มแล้วราคาพวกเรายังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย
คนขายงานไม่มีเราไม่มี AE เป็นคนไปขายงานมีแต่ แต่คนติดต่อเข้ามา
แล้วไม่มีเสมียนนั่นแหละพูดเป็นไทยเลย
ล่าสุดมีเสมียนอีกตัวหนึ่งทักมาอีหลินปีหน้าสะพวกพี่จะขึ้นราคากันไหมเนี่ยไม่เท่าเดิม
มาสปอนเซอร์นะคะถ้าเห็นคลิปนี้ก็คือเข้าได้แล้วปีหน้าก็คอนเทนต์ของพวกเราจะเป็นอะไรกันต่อก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยก็จะหาเวลามาถ่ายกันให้มันมากขึ้น
ใช่แล้วก็ที่สำคัญบอกวันนี้เลยว่าสตูจ๊อบของเราจะมีอีกรายการหนึ่งกำลังจะทำเป็นแบบอยู่ในช่องสตูจ๊อบนี่แหละแต่เป็นแบบแต่งไปอีกรายหนึ่งเดี๋ยวถ้ารายการรูปแบบเป็นยังไงเดี๋ยวบอกเพราะตอนนี้ยังคิดไม่ออก
มันอาจจะเป็นไปได้เพราะเราพูดเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มมีสตูจ๊อบแล้ว5 ปีละ
จริงๆพ่อแม่ก็เหมือนเริ่มมาจากละครคุณธรรมใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูท้อบทอีดอกบทต้องเท่านี้
หนูท้อคิดถึงมาก
กระดาษเดียวอ่ะ
แล้วกูตายเร็วมากเลยอ่ะโคตรเหี้ยเลยอ่ะเอากูดึงออกจากบทบอกว่ากูรับแสดงแข่งมาก
ไม่ใจ
กูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
อยากไปแบบว่าปีหน้าถ้าเป็นไปได้อยากจะทำทั้งหมด76อาชีพ
โอ้โห
แต่อาชีพละ1 จังหวัดเราขอสปอนเซอร์สายการบินไว้ก่อนเลยตอนนี้ที่เราต้องการโรงแรมสินค้า
ถ้าสมมติว่า potential ช่องเราไม่ได้สายการบินอะเป็นรถทัวร์ก็ได้นะ
เอางี้ถ้า76อ่ะมันยากไปขออนุญาตผูกกับฮอปอินไว้เลยได้ไหมเขามีกี่โรงแรมไม่รู้
น่าได้แล้วพูดชื่อเขาออก
เอาก็ฮอปอินถ้าบีทูกลัวน้อยหน้าก็ติดต่อมาก็อะไรก็ไปกัน
ที่ไหนมีผีอย่าเชิญ
อ่ะบีทูกับฮอปอินอ่ะตอนนี้ไปทำราคาเลยแล้วก็เสนอมา
ยังดี
โคตรจะมั่น อีนิวร่อนทองไม่ได้ร่อนสักที
ตั้งแต่
หนึ่ง
ปีหนึ่งอะ
นางโชว์กูครบแล้ว
ต่อไปเป็นของกูมั่ง
ชวนไปสับปะเลออีกไม่เอาแล้วนะ
ไม่เคยกูไม่เคยค่ะเช็ดกระจกค่ะปีนตึก
ถ้ามึงไม่รู้จะทำอาชีพอะไรจริงๆอีสมมติอีปล่อยก็คิดไม่ออกโทรหาคนเดียว
ใคร
ช่างกาแฟ
อ๋อเรารถ
อ๋อ
อะไรก็กาแฟอะไรก็กาแฟ
อ๋อ
กาแฟน่ารักมาก
เอาจริงๆนะชอบอะไรสุดอะไรกันมาเลย
มีห่วงยาง
ห่วงยางอ๋อบางแสน
มีลำนางลำแล้วก็มี birthday พี่ปิงที่ไปรีวิว ขับรถอ่ะคนส่งคนอ่ะ
โรบินฮูด
แล้วก็บาร์โฮสมีนางโชว์แล้วก็มีขนมครกภูเก็ตเย็นตาโฟน้ำดำน้ำตาลเมืองเพชรแกมไอ้นี่คอนเสิร์ตแต่
กานิเย่อันนั้นนะ
แล้วก็ผู้พิพากษา
โอ้ยสนุก
อนุญาโตตุลาการ
แล้วก็พาทัวร์ของดีเมืองปทุมมีซักอบแพบลูกค้าหมดเลย
นี่ให้อนุญาโตตุลาการ
กูชอบน้ำตาลเดี๋ยวกูได้ทำดีตลกดี
กูชอบไข่ห่วงยางมันนั่งเฉยๆอะ
มึงอันนั้นแล้วบอก
เก็บบรรยากาศอ่ะอีดอก
ก็คือเหมือน recap เลยแหละ
ชอบอนุญาโตตุลาการเพราะว่าแบบมันมีเรื่องในหัวที่มันแบบสร้างสรรค์ที่มันเอามาเถียงกันมันตลกดีคนที่มันจะทะเลาะกันได้อะมึงมันมีเรื่องขัดแย้งกันต้องใช้ความสามารถของคนกลางอะเพื่อที่มันจะต้องไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยท้าทายดี
กูชอบไอ้นี่น้ำตาลเหมือนได้ทำจริงกูชอบมันดูแบบ
แต่มันร้อนอ่ะ
ร้อนตรงไหนต้นมือเหรอ
ร้อนอบอ่ะในข้างในอ่ะอบ
มาแม่เดี๋ยว
ไม่เอาจับฉลากก่อนปะ
จับทีหลังอ่ะแต่ว่าวันนี้มันกิจกรรมของเรามันไม่ได้มีแค่นี้
เขาได้ยินอีปล่อยพูดหมดแล้วว่าเราจะไปทำอาหารไม่ต้องปรบมือ
ให้มันดูเป็นรายการบ้างอีกไม่ใช่แบบเป็นเรียลิตี้
อีนั่งบันไดนี่น่าเป็นรายการ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันนะคะเดี๋ยววันนี้เมนูของแต่ละคนจะเป็นอะไร
อะไรบอกเลย
อ่ะมือทำอะไร
ริซอตโต้ผักวุ้นเส้น
อีที่ทำอะไร
อ่อมน้องวัว แอบสมองหมูแล้วกันอะ
อีวีทำอะไร
ก้อยสมองลิงเจอกูแน่เยม
โอ้ยเยม
หมกงูสิงบอกกับมึงหลับตาดินางฟ้าลืมตางูสิงว้าหวานไป
โอ๊ย
แม่ทำเมนูอะไรบ้างอ่ะพี่เอ็มทำเมนูอะไรบ้าง
ทำเมนูลาบกุ้งสะดุ้ง
ของนินิวนะคะก็เป็นเมนู ยำหมูยอแสบกี
ของลูกชิ้นนะคะคิดง่ายมากเอามาจากบ้านแล้วก็อุ่น
อันนี้คือมันอุ่นกินได้เลยไงมันไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็นี่เอาแบบปิ้งเอาแบบเสียบมาปิ้งด้วย
เอามา
ง่ายมากเลยแค่เอามาย่างอ่ะ
ทำไมหากินยาก
ไปย่างไปย่างไป
ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
ลูกชิ้นกูนะจุดกำเนิดก็คือกูไปเทสกับโรงงานมาใช่ป่ะกูว่ามันอร่อยก็เลยเอากลับมาบ้านแล้ววันนั้นอี เขาไปบ้านกูไปหยิบมากินพอดีแล้วบอกว่าอร่อยกูเลยเอาสูตรนี้แหละที่มันบอกอร่อยเอามาขายตอนแรกกูคิดอยู่ตั้งนานว่าจะเอ๊ะอร่อยยังพอยังเลโคเล
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะลาบกุ้ง
อุ้ยน่ากิน
ไป ต่อไป
ลูกชิ้นในปิงเละ
แกะยังไงวะเนี่ย
ปิงก้มหลังนิดนึง
ตัด หลังกูจะขี่อีเหี้ย
มา จับไว้
พอ เปิดร้านได้เลยจบ
มึงบูดเหรอปะ
ลูกชิ้นมึงอะ ยำกูเพิ่งใส่ถ้าบูดแล้วน่าจะมาจากลูกชิ้นแล้วล่ะ อ้าวน้ำอะไรเนี่ย โอ้ยยำกูเสียรสหมด
นี่นะคือลูกชิ้นกูอร่อยอยู่แล้ว
อ้าวกูใส่นี่มึงหมดแล้ว
คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยกินเปล่าๆก็อร่อยมากนะคะสำหรับลูกชิ้นได้ปิงนะคะ
ใส่ไหมหมดแล้ว
ยำปลาดิบ
แต่ลองชิมไหม
อร่อย ถุงกูมั้งเถอะ ชิมแล้วเดินไปเลยคือหมายความว่าไง จานยังไม่มีเลยสตุ๊ดจ๊อบยำใส่ถ้วยแกงครั้งแรกของโลก
อีปิงขายไม่ดูเลยอ่ะเศษอะไรติดมาด้วยเนี่ย
มึงจะฟ้องมึงแน่
แล้วลูกชิ้นหมูแท้เลยอ่ะ
ผักติดฟันเลยอีปิง น้ำจิ้มมึงอ่ะ
หอยบิงมาใช้มะนาวแท้นะ
อันนี้เราก็ทำเสร็จกันแล้วนะคะตอนนี้เราก็
ตบทำไม
มีนะ
มาชิมกันก่อนเลย
ลูกชิ้นไอปิงปลอดภัยสุด
โอ้โหปลอดภัยสิมึงดูซูมสิให้คนดูสิปลอดภัยจริงนะ
มึงแกล้งกูมึงเอาไปเผาเพิ่มปะ
โอ้โหลูกชิ้นหลุด QC มาเลี้ยงเพื่อน
พี่เห็นหนูด้วยเหรอครับ
เห็นค่ะ อุ้ยเวลาขายลูกใหญ่ลูกโตอีทำให้เพื่อนแดกลูกต้องไข่แมวอี อันนี้น่าจะหลุดหลายคิวเลยแหละอันเนี้ย จิ้มยำกูมั่ง
ลูกชิ้นสองไม้มันถือว่าอิ่มมาก
โอ้โหไม่โดนน้ำยำหน่อยแล้ว ถ้าอร่อยปุ๊บเดี๋ยวเปิดข้างๆเลยร้านยำเจคริสติน่า
ยำน้ำผี
คนกินได้ผีกินดี
โอ๊ย
นั่น เฮียนกูบอกมึงแล้ว
หัวแตกไปได้ เลือด
เลือดจริง
จริงเหรอ
จริงปะ
ไม่ใช่
อะไรแดงๆอ่ะ
ติน ละเล่นละเล่น
ดักใหม่อีกรอบหนึ่ง
อุ้ยเผ็ดไปหมดเลยของกูอ่ะ
ก็มึงใส่พริกซะขนาดนั้น
น้ำยำดีนะมึงหมูยอเฮียมาก
ก็ใช่ไงแต่ถ้ามัน mix กันระหว่างลูกชิ้นในปิงอ่ะ
นะ
ใครกินต่อแล้วนะรูดขนาดนั้น
น้อยคนปกติไม่จริงหรอ
ช้อนดาราและช้อนเป็ดอันนี้หมดเนี่ยแหละเนี่ยซ้อมไว้
ลองนะ
จิ้มจิ้มลงไปจิ้มจิ้มเนี่ย
ขึ้นมาปั๊บ
มืออันนี้มันเป็นหมูยอแป้งแบบแป้งเลยอ่ะ
เชฟอ้อยบอกมันต้องผสมแป้งนะมันถึงปั้นได้
ได้มึงลูกชิ้นกูต้องมี
เยอะไหม
90 ส่วน90 ส่วนหมู10 ส่วน
เนี่ยแบบนี้ถูกต้องไม่ใช่มึงกินจริง
ๆกูไม่กล้ากินแล้ว มึงรูดขนาดนั้นละ
อ่ะให้ต่อมาปึ๊บนะตักน้ำยำมึงมาปึ๊บ
มากินเป็นเดี๋ยวคนก็ไปจิ้นกันอีก
โอ้โหใครจะจิ้นกับมึงอีเนี่ยถูกต้องกูบอกแล้ว
อร่อยมากหรือว่าคุณจะเปิดเลย
เอ๊ะ
ไหนส่งมาแต่หมูยอจริงๆนะ
คือเป็นกองที่น่าสงสารวัตถุดิบทำยำง่ายๆก็เป็นหมูยอแป้ง
ช้อนกลางก็ไม่มี เนี่ยเห็นป่ะ
ปกติ อีปิงได้โฆษณาลูกชิ้นอย่างเดียวแล้วเซรั่มกูไม่มีส่วนผสมของอาหารในนี้อยู่เลย
เอามากินกับน้ำยำตรงนี้ป่ะ เซรั่มมาอะไรนะ
สับปะรด
อ้าวแล้วไม่มีใครกินก้อยกุ้งพวกกูเลยเหรอเนี่ย
โอ้พริกขนาดนั้น
ไหนเรากินผ่านล้างกุ้ง
ไปแล้วหมูยอออกแล้วลูกชิ้นได้ปิงใส่ให้หมด
อุ้ยทำไมขมเหมือนไอ้เยม
ใส่ตีนกูลงไปด้วย
ยำในลิง
ซุนหง่อโครงการยำ
ไส้อิ่วโภชนา
เผ็ดไปหมดแล้ว มึงแบบไม่ต้องตัดต่อกินจนหมดไปเลยแล้วก็นั่งดูเรากินกันจับฉลากซะไป
ย้ำอีกรอบนึงของขวัญของเราวันนี้งบ100 บาทขึ้นไปแล้วก็เป็น
งองู
อะไรก็ได้ที่เป็นงองูเพราะว่าปีหน้าที่จะถึงเนี่ยเป็นปีมะเสงปีงูเล็ก
แล้วก็ให้ยืนยันดราม่าด้วยว่าแก๊งเรา3คนยังไม่มีนะคะ
คือหลายๆคน inbox มาถามเยอะว่าแบบหลังผ่าตัดแปลงเพศทำยังไงอะไรเงี้ยยังไม่ได้ผ่านะคะ
ให้ย้ำเลยพวกเราไม่มีนะคะ
แล้วโทรไปหายีนิวว่าไง
พี่นิวไม่มีผีนะคะ มี มาคนแรกอีกแก่ไป
เยมา
กูแค่สุดอีกแล้ว
ไม่มึงจับก่อนสิแล้วมึงก็เปิดว่าของใครมึงก็มอบให้คนนั้นแล้วก็คนนั้นจับต่อ
ไม่กูต้องเปิดของกู
ของคนอื่น
แล้วคนอื่นเขาไปจับต่อกูชื่อนี้ไง
ก็ใช่ไงก็ให้อีกคน
บ้านมึงมีปีใหม่ไม่ได้อีดอก
ใช่ให้อีกคนมามอบ
ถูกแล้วไง
เมื่อกี้พี่บอกให้พี่เอ็มมอบให้เขา
ฟังผิดหรือเปล่า
พี่เอ็มได้ของ
หัวอีปิง
อะไรพี่
นี่ของผัวกูอันนี้
เดี๋ยวแล้วมาเป็นพวงลีดเลย
ได้ใช้อ่ะ
แชร์ภาพแชร์ภาพ
ว่าไปคิดว่าน่าจะเป็นอะไร
ให้ทายก่อนเลยอ่ะก่อนเปิด
งอก
แต่รู้จังวะ
ตรงตีมตรงตีม
ไปไหน
กันแดดกันอะไรได้
กันดีกว่าแบ็กซีอีกเนี่ย
เอาฝากซื้องอบด้วยนะครับของแบ็กซี
ว้ายน่ารักเลย
ปกติ
ลิงแต่งอก เตกจับ
เหมือนปะกิดเลยใส่งอก เจ๋ง
ได้ของเจ๋
เจ๋งมาเจ๋งมา
ผัวกูได้ของดูดีสุดเลยอ่ะ
มันไปทำกันมาตรงไหนวะ
นั่นสิ
อะไรอ่ะ งาน
กูอยากกินเงาะมากกว่าอีกอีดอกไปเอาเงาะมา น้ำจิ้มหกเลยถ้วยเลยด้วยอันนี้ด้วย
พี่เอม
อะไรเยอะไหน อุ้ยเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ยกออกมาเลยลูก
ยกได้เลยยกได้เลย อะไรอ่ะ
มันชินจังแล้ว
ต่อไปพี่นิวจับเจ๋งมาโอเค
ของกูได้เป็น อีปอยอีปอย
อะไรอ่ะ
กีตาร์บอก
เฮ้ย
พี่นิวฉีกเลย
เอ้ยแล้วของกู อะไรอ่ะ
งานบ้านไง
เฮ้ยนี่ได้ใช้ได้ใช้งานบ้านนี่
งานบ้าน
ใช้
จับฉลากก็รู้เลยว่าไม่มีงบกันอ่ะเข้าใจปะ
หนูจับของพี่นิว
ของพี่นิวอันนี้ของพี่นิวอันนี้คิดว่าเป็นอะไร
เห็นเป็นผ้าข้างในงูเหรอ
เปิดดู
ผ้าคนงูเหรอ
ก็งู
นี่ค่ะมันต้องงูนี้ลูก มันต้องงูนี้
ต่อไปพี่ปิ๊กจับเลย
แล้วเดี๋ยวกูจับแล้วของตัวเองอีกทำไมอ่ะ
ก็เปลี่ยนไง
ของน้องนิวไหนมา
ให้มันมอบ
มึงมันหนักมาก
ดูดิว่าเป็นอะไรแล้ว ว้
ายนี่แหละที่กูต้องการก็บอก
ตั้งแต่จับมาเนี่ยมีประโยชน์
ต่อไปน้องนิวจับ
พี่ปิง
เอาไปเลยนี่
ว้าย
คนรู้จักอ่ะ
นี่
แล้วมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเรียกว่าไอ้โง่ ตาที่เขาไปเตะเนี่ยเขาเรียกไอ้โง่อยากให้พวกมึงได้เนี่ย
เอ็มแอมแลกกันไป เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
นั่นไง
อะไรอ่ะว้าย อันนี้เอ็มของมึงซื้ออะไร
งัดแงะ ขอบคุณค่ะ
ไปไงแง่
อย่าลืมกดไลค์
ก็จบไปแล้วกับปีหนึ่งที่น่ารักของพวกเราขอบคุณที่ทุกคนที่ยังอยู่กับเรานะคะขอบคุณ
ด้วยนะคะ
ที่ยังคอยแบบตามมาหาเมื่อไหร่จะลงขอบคุณที่คิดถึงกันตลอดเวลาแต่ด้วยเวลาเราก็สัญญากันทุกปีแต่ปีหน้าอาจจะลองให้มันดีขึ้นอยากหาเวลาให้มันตรงกันก็อยาก on แหละไม่ใช่ไม่อยาก on คอนเทนต์ไหนหรือคำพูดอะไรที่เราเล่นกันรุนแรงเกินไปหรือไปกระทบแบบจิตใจบางคนหรืออะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าสมมติว่าความไม่พอใจจริงๆก็ลองนัดกันดู บางคำพูดบางทีเราสนุกกันเองแต่อาจจะไปกระทบบางคนหรือจะใดๆก็ขอโทษด้วยตรงนี้ด้วยนะคะแต่มันก็เป็นแบบคือการที่เรา เล่นกันมากกว่าแล้วก็มีกล้องไม่มันไม่ได้มีสคริปต์หรือเล่นอะไรแต่เวลาเจอคนอื่นเราก็ไม่ได้ไปด่ากันขนาดนี้อะไรเงี้ย
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็คอยเข้ามาดูบางทีไปเจอแบบตามข้างนอกก็เข้ามาถามแบบเมื่อไหร่จะถ่ายสตุ๊ดจ๊อบค่ะอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้พวกเรา
ปีใหม่นี้นะคะปิงก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ขอฝากผลงานพวกเราด้วยทั้ง3คนเลยนะคะอย่างเอ็มก็จะมีเพลงมี MV ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะอย่างนินิวก็รอดูว่าจะมีคอนเสิร์ตปีหน้าเพิ่มขึ้นอีกกี่เวทีอย่างของปิงก็เป็นนักแสดงแล้วก็ขอฝากด้วยนะคะปีหน้าได้เจอกันแน่นอนแล้วก็ร้านลูกชิ้นในปิงนะคะต่อไปนี้ก็จะมีขยายเป็นชายหรือเปล่าเดี๋ยวขอฝาก
ขอให้มาขอบคุณคนดูอวยพรฝากร้านส้นตีนอะไรอะ
อวยพรยังไงมีร้านลูกชิ้นงงเหมือนกันปีหน้าอยากให้ทำอาชีพอะไร
ก็คอมเมนต์กันเข้ามา
ไม่ใช่ไม่เมนต์กันเข้ามาก็เมนต์ก็ไปเถอะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวันปีใหม่แล้วกันนะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยให้หอบสิ่งดีจากปีนี้ข้ามผ่านไปด้วยนะคะแล้วก็ปีหน้าจะมาให้มากขึ้นนะคะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ไม่เอา
อะไร
ให้ทุกคนนะทำคลิป TikTok อันนี้ไหมเพราะมันเป็นกิมมิครายการเรามากเลยนะ
อ๋ออะไร
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้เขาไปทำดิตลกดี
ตลกเลย
กูตลกทุกครั้งเวลากูทำอ่ะฝากกดใช้
กดแล
กดทับตะไน
เป็นกำลังใจให้ใครทีนะ
แล้วกูจะเอางามาไม่ได้ทำแน่
งูไง งูเล็ก
Just get ready for work, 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 work. See me I be work, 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 work. See me do me work, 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 work. See me I be work. See me I be work. Work, work, work. See me I be work. See me I be, me I be work, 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 work.